กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็ได้ได้ผ่านมาทั้ง มันน้องเงินห้อยครับ เพื่อว่าจะมาติดตามเอาตัวเลขสูตรหวยคำนวณของปู่วัดป่าบ้านหนองเงินห้อย เอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะ ถึงว่างวดที่ผ่านมาอาจจะหลุดไปเพราะว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขหยังบ่เขาจักจาง แต่ว่าก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งอีกจักครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ก็ได้หลายครั้งที่ปู่เคยให้มาก็ปรากฏว่าเขามาอยู่เรื่อยครับ อย่างงวดก่อนที่จะหลุดไปนั่นก็สองหากับเขามาเต็มๆครับงวดนี้ ก็เลยเดินทางผ่านมาแล้วก็จะมาขอเอาเป็นสูตรคำนวณกับปู่อีกครั้งหนึ่งเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะเพราะว่าบางท่านใดยังชื่นชอบ เป็นสูตรคำนวณของปู่ วัดป่าวัดหนองเงินห้อย เฮาก็ลองไปพิจารณาเบิ่งน้ำกันครับท่านผู้ชมผมปู่อยู่ด้านบนครับ ไปไปเบิ่งน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
อ่าสาธุสาธุเจริญพร
รุดคากนองงวดหนึ่งหันนอ
เอออย่างนี้แล้วมันดับ ยอมดับ
<laughs> ปูว่ามันดับแต่มันก็มาทั้งสองตัวครับท่านผู้ชมทั้งบนทั้งล่าง
บัดมันมาสั่นตัวขันมาอืม
ขันมากก็ต้องพลาดคือว่าล่ะครับเพราะว่าของสูตรของปูบ่มีอยู่แล้ว เอาไหมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มันบ่ได้พลาดเบิดคู่เที่ยวดอกมันเทื่อเขามันก็เขาอยู่เทื่อตรงมากก็ตรงๆก็มีสองหาก็เห็นแล้วตรงๆ
นี่
จะลองเอาไหมไปพิจารณาเบิ่งอีกสักครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
บัดนี้ใส่สูตรใหม่บัด
อ๋อสูตรใหม่แล้วบอกครับปูบัดนี้
แม่นสูตรใหม่เลย ว่าตัวนี้หกงวดบ่ทันผ่านบ่บนกลาง อืมนี่เช็คมาเลย
โอ้อันนี้หกงวดบ่เคยพลาด
บ่เคยผ่านบ่บนกลางอืม นี่ตัวนี้ละ
อืม
จากพี่จากไอ้สองเจ็ดสองพี่
ครับ
มันสองเจ็ดสองมาคำนวณเนี่ยหนึ่งกับสี่
ครับ
หนึ่งกับสี่มันออกหนึ่งสี่
ครับ
ไอ้งวดหนึ่งสี่มันมาคำนวณเนี่ยสี่สี่มันออกสี่ห้า
ครับ
งวดสี่ห้ามาคำนวณเนี่ยสองกับหนึ่ง หนึ่งมาทั้งบนทั้งล่าง
อ
อืมื
ม
บัดนี้งวดไอ้ หนึ่งเจ็ดนี่มาได้หนึ่งเก้าอืม หนึ่งเก้าเก้ากลาง
ออกสองเก้า
เออหนึ่งเจ็ดบนนี่หนึ่งกับเก้ามากันนี่นะ
ครับโอ้ ครับ
บัดนี้งวดสองเก้ามันมาสองกับสาม สองกับสามสองมาสองมาบนสองหา
ครับ
งวดสองหามเนี่ยหกกับสอง หกกับสองหกมาของหัน
อ๋อ
งวดเนี่ยศูนย์กับสาม เอาสูตรตัวนี้ใส่
เอาพอเที่ยงได้แต่โอ้ล่ะครับพอเที่ยงกับเบิ้งไปน้ำปูแต่ว่างวดนี้ตามที่เบิ้งเบิ้งแล้วคือสิวิ่งศูนย์กับสามครับ
ศูนย์กับสาม
ศูนย์กับสาม
อืมทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยบ่คะปู่
แมนบนล่างหรือบัน อืมตัวนี้ไหนบัน
อืม ก็คืองวดนี้มีอันนี้ก็คือ
โอ้ตัวเลขปล่อยมันอีกอะมีมีบทกำลังได้บอกปู
ที่จับคู่
ใบเดียว
ใบเดียวเลยแม่นบ่
ใบเดียว
วิ่งบนล่างเลย
อ
เนี่ยศูนย์กับสามบันอ่าแบบ
ืม
อ๋อ
นี้บันอืม
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะเดี๋ยว มาฟังฟังกลางๆก่อนเพราะว่าแอดมินไดบ่บ่ถือนำ ให้แอดมินไดถือถือก่อนเอา
อืม วันนี้เอาศูนย์กับสามบนล่างรวดอืม ตัวทางหนึ่งกับทางหนึ่ง
ศูนย์กับสามบนล่าง
แมน
แบบนี้บ่บ่ต้องแยกนะปูเนาะ
บ่แยกบันแต่มีตัวแยกให้อยู่
อ๋อจะมีแต่ว่าจะมีตัวแยกให้อยู่
เออ มีตัวเดียวทุ่นๆปูใหญ่สั่งเลยบันเออเพราะว่าเพิ่นลงมา
โอ้
โอ้เพิ่นว่า ดับก็บ่อยู่เนาะเพิ่นว่า เออเอาใหม่เพิ่นว่าเอาตัวนี้เลยตัวเดียวทุ่นๆว่าบัน
เอาแต่เดี๋ยวต้นๆ
เออ มันมีอยู่
เอาครับเดี๋ยวก่อนจะเขาจะไปเบิ่งตัววิ่งตัวเดียวต้นๆนั่นเขากลับมาไล่เบิ่งตัวที่ปูเพิ่นให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นงวดของวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิ่งบนกับลางครับผมวันนี้วิ่งบนกับลาง
วิ่งบนรางไปเลย
ไหมาคือศูนย์กับสามครับบนกับลาง
อืม
ไหมาศูนย์กับสาม แต่ว่าปูเพิ่นว่าปูใหญ่ลงมาบอกแล้วว่ามันจะมีเตกวิ่งให้อยู่ตัวหนึ่งตัวเน้นๆแต่ว่าต้องถาเบิ่งอีกสักก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งตัวเป็นเลขจับคู่เนาะเลขจับคู่ปูกับเข่าสามงวดอยู่ได้สามสี่งวดอยู่ตามพอเที่ยงจำได้นี่โอ้ยให้ใจยากเนาะท่านผู้ชม
หายใจยาก
ครับ ตามที่พอเที่ยงจำได้นี่ว่างงวดก่อนจะรุดนี่ก็สองหาก็ว่าตรงๆได้ครับสองหาบ่ได้กลับเลย งวดนี้ครับผมงวดของวันที่สิบหกสิงหานี่กับปูจับคู่ให้ก็คือสองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ ห้าเก้าเจ็ดเก้า โอ้ย ว่าผิดเนาะสองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ห้าเก้าเจ็ดสามเก้าสามครับ
อืม
สองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ห้าเก้าเจ็ดสามเก้าสาม จับคู่ให้เป็นหกคู่ครับแต่ว่าตัววงกลมนี่เน้นบอกครับปู
เน้นเน้นเน้นที่ตัว
โอ้เน้นสองศูนย์ห้าเก้าเจ็ดสามเก้าสามเนี่ยครับ
แมน
โอ้แสดงว่างวดนี้เป็นตะเก่ามากบอกเหรอ
เก้ากับเจ็ดแล้วเข้าไปมาอืมื
อ มแต่ว่าปูเพิ่นให้วิ่งศูนย์กับสามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาศูนย์กับสามอืมหัวตัวใหม่
วิ่งศูนย์กับสามนะครับอันนี้จะเป็นทั้งบนทั้งล่างครับท่านผู้ชม ปูเพิ่นจะบ่ได้แยกกันบัดนี้จะจะให้ร่วมกันเป็นชุดเดียวกันคือบนกับล่างบนกับล่างขันสามชุดนี่หกชุดนี่บ่หลายได้ท่านผู้ชมบ่หลายได้
แต่ว่าบนเน้นให้อยู่
ครับ
อืมเพราะว่าปูใหญ่คนสั่งตัวนี้ตัวเดียว นี่
อืม
เอาเลยตัวเดียวพ่อ
โอ้เน้น
เนี่ย
โอ้จับสามตัวให้พร้อม
จัดสามตัวตรงๆอ่า
ครับงวดนี้จัดจัดสามตัวให้พร้อมปูใหญ่เพิ่นบอกว่า นี่ครับ
อ่า
อ้าวคือบ่เขียน
เน้นบนนะครับให้เน้นบนเด้อท่านผู้ชม เน้นบนธรรมดามันจะเป็น เพิ่นปูให้เน้นเป็นเจ็ดสามกับเก้าสามเนาะเลขเลขจุดสองคู่เนาะ แต่ว่าปูเลยเอาเก้ามาใส่ทั้งหนาครับเป็นเก้าสามเจ็ดเก้าเจ็ดสาม อืมเป็นเป็นตัวเดียวกันแต่ว่าเพียงแต่มันสลับหลังกันเนาะปูเนาะ
อย่าอย่า อย่าสลับด้วยเพราะว่าคำว่ามั่นใจคู่นั้นเลยเออแต่ทีนี้คือตรง
โอ้
คูณจังใดคะปู่
ให้ให้คูณ
ๆคูณบนอันนี้คูณเนี่ยตัว
เออเออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ตัว เนี่ยตัวเต็งเนี่ยอืมคูณว่า
เข้าใจอยู่เข้าใจ
อ๋อ
ยี่สิบคูณยี่สิบนี่นะ
อยู่
อืมอย่าสลับมันมาละบาง
อืม บ่ต้องสลับแม่นบ่ปู่
บ่บ่ให้สลับคู่ดอกขยาน
เพราะว่าจัดให้มาให้จังซี่แล้วจังได๋หลักเก้านี่ก็ต้องอยู่หลักร้อยแม่นบ่
แม่น แม่น อ่า
แต่ว่าเจ็ดกับสามนี่ตัวใดสิอยู่หลักหน่วยเฮายังบ่จักเนาะปู่เนาะ
แม่นบ่ทันแน่ว่าคิดว่าอยู่หม่องไหนเท่านั้นล่ะตัวไหนแท้
ครับ โอ
แต่ผมบอกตัว้เอาตัวเดียวเลยครับอืม
อืมมันก็เป็นนี่เนาะ
นี่ละผมว่าให้หลายคู่ก็จริงแต่ว่า
โอ้มันก็มันก็มาตรงกับเจ็ดสามตัวนี้เนาะปู่เนาะ
มีตัวนี้ แม่นตรงเจ็ดสาม
เจ็ดสามที่ให้ทั้งบนทั้งล่างนี่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่
แม่น
ที่เจ็ดสามปูวงกลมให้ ตามจริงปูใหญ่เน้นอยู่สี่ตัวเลขสองตัวนี่เนาะให้อยู่สี่ชุดเลขเลขจับคู่ให้นี่ จะวงกลมให้อยู่สี่ชุดก็คือสองศูนย์ห้าเก้าแล้วก็เจ็ดสามเก้าสาม แต่ว่าปูใหญ่บอกว่าให้เน้นบนเน้นบนเอาเจ็ดสามเอาเก้าใส่ทั้งหน้าเป็นเก้าเจ็ดสาม แต่ว่าปูเพิ่นก็บอกว่ามันมีสองชุด ให้เก้าเจ็ดสามกับเก้าสามเจ็ดแต่ว่าบ่ต้องสลับครับให้แค่นี้เอง
อืม นี่เน้นบนด้วยตรงเลยสิ
อืมเน้นบนโดยตรง
อ่า เน้นบนตรงๆมาสั่น
เข้าใจบ่ครับท่านผู้ชมที่พ่อเที่ยงเว้าเนาะ พ่อเที่ยงคิดว่าปูใหญ่เพิ่นจะมีเลขวิ่งพิเศษให้นั่นนะตัวหนึ่งบ่แม่นครับคือพิเศษมันก็จะเป็นตัวตัวชุดสามตัวครับ
ก็มาติดสามตัวพอดี
งวดนี้ผู้พ่วงบนรางเลย
อืม
พวกบนรางเนี่ยอืม
แมนพ่วงบนล่างให้วิ่งบนทั้งบนทั้งล่างครับ วิ่งศูนย์กับสาม เน้นเน้นก็คือสองศูนย์ห้าเก้าแล้วก็เจ็ดสามแล้วก็เก้าสาม แต่ว่าเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์นี่ก็เป็นตัวร่องเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ตัวกันไว้คือ
บ่หลายครับบ่หลาย
ก็มีแค่สี่สุดบัด
ถ้าเน้นสี่คู่นี่แห่งมีหน่อยๆตัวครับท่านผู้ชม ตอนบนนี่ปูใหญ่เพิ่นจับเอาเก่ามาใส่ให้ข้างหน้า ก็เป็นเก้าสามเจ็ดเก้าเจ็ดสามซึ่งเก้าเจ็ดสามนี่มันก็ตรงกันกับตัวนี้ชุดนี้ครับ จับในแอดมินได้มันมันติด
ไหน
ตรงกันกับจุดเจ็ดสามนี่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ เจ็ดสามนี่ปูใหญ่เอาเหล็กเก้าใส่ให้ทั้งหน้า
อืมก็เลยแต่งตัวนี้เก้าสามเจ็ดเก้าเจ็ดสาม
อื ม ซึ่งความเป็นจริงในเหล็กวิ่งก็มีแค่สองตัวเท่านั้นครับท่านผู้ชมมีศูนย์กับสาม
แม่นมีตัวนั้นละ
เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ยังพอเที่ยงบอกได้หลายครั้งแล้วครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าพอเที่ยงก็หาไปให้แค่เป็นแนวทางครับผมเนาะชอบก็จัดผู้ใดคัดก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงก็ได้ครับผม ให้แค่เป็นแนวทาง แนวทางของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ใส่แต่ปูเพื่อเดชหลายบ่ค่อยหมันเดี๋ยวจังหน่อยผมจะเปลี่ยนเป็นปู บ้านน้องเงินห้อยครับปูวัดป่าน้องเงินห้อยเพราะว่าหลายคนเพิ่นถาม
ไอ้
มี เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็ถามมาว่าโอ้ยวัดปูอยู่สายหาได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำเพิ่นว่าซั่น
พวกพวกนั้นมีเงินมา
มาอยู่บ่ครับ
มามีเงินมา
นั่นเห็นบ่
เพิ่นมาว่ากูคือบ่ให้เบอร์โทรเนี่ยเพิ่นว่าแต่ในคลิปเป็นหยังเพิ่นว่าเพราะว่า มันหลายคนเขาถามอยู่เพิ่นว่ายิ่งเขาเว้าอยู่เพิ่นว่า
อ๋อนี่เด้อครับมีเบอร์โทรเรียบร้อยเรื่องงวดนี้ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้เบอร์โทรไป
เบอร์โทรของปูก็คือศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด สอง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด สอง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ครับผม เพื่อว่าท่านใดอยากเดินทางมาใกล้ๆห้าเดินทางเฉียดเฉียดมาห้าจะแวะเข้ามาหาปูเนาะ มาซอยเฮ็ดซอยสร้าง เป็นวัดป่าครับผม วัดป่าบ้านหนองเงินห้อย
อยู่อำเภอกันทรลักษ์เนาะ
อำเภอเดช
อำเภอเดช
อ๋ออำเภอเดชอำเภอเดช
อำเภอเดช
อำเภอเดช
ไปกันทรลักษ์หลาย
ตำบลกระแซงเนาะปูเนาะ
ตำบลนากระแซง
ครับเพราะว่าตำบลนากระแซงนากระแซงใหญ่อยู่นี่
นานากระแซงตำบลนากระแซงอำเภอเดช
ตำบลนากระแซงบ้านหนองเงินห้อยครับ
อันโตโตสองโตนี้ตัวใดนะคะที่ว่าปู่เน้นๆเลยค่ะ
สามารถ
เน้นๆคืออันเดี๋ยวยังเอาตัวนี้เพราะว่ามีสองศูนย์เอาทั้งหมดสองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นะห้าเก้าเจ็ดสามเก้าสามได้เน้นมีมีสี่ตัวนี่สองศูนย์
ค่ะ อืมมีเน้นสี่โต
ห้าเก้าเนี่ยเจ็ดสามเก้าสาม
อ๋อโอเค
ตัววงกลมไว้ตัวนี้ตัวนี้ แต่ว่าของปูเนี่ยคุณให้เน้นบนชุดเดียวคือเก้าสามเจ็ดเก้าเจ็ดสามเออปูเนี่ยไม่จับตัวนี้เลย
เก้าเจ็ดสาม บ่ต้องเอาสามเจ็ดเก้าอย่างสี่นะครับท่านผู้ชมหรือว่าสามเก้าเจ็ดจังสี่บ่ต้องเอาครับบ่ต้องจับเรียงอย่างสั่นให้เรียงซ้ำนี่
เอาตามนี้เลยอืมเห็นว่า
เรียงซ้ำนี่ครับ
ตามนี้ละ
เรียงซ้ำนี่ผู้ใหญ่บอก
ว่าเพิ่นสีระว่างสองสูตรสองสูตรนี่แหละของจักอยู่อืมื
อ มสองจุดเจ็ดสามเก้าสามนี่บอกครับอ๋อ
แมน ลักษณะเพิ่นสีระว่างตัวนี้
ครับ ถ้าขันว่าให้เน้นๆว่าสามน้องปูเนาะ
แมนเป็นเน้นตัวนี้เลย
ขันสองตัวนี่ให้เน้นๆนี่ก็คือเจ็ดสามเก้าสามเป็นบอกครับ
แมน
อื
นอกนั้นก็สิแม่นลางตัว
ม
ว่า
อืมลองเบิ่งมาพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ
แต่ว่าก็ถือว่าบ่หลายครับบ่หลายดอก
เอาสิมันก็มาหลายคู่
บ่หลายครับเลขชุดใหม่นี่บ่หลาย เอา สุดท้ายนี่พระเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับขอให้มีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไป และขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขทุกคนพอเที่ยงก็ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าให้มันหมานกันสุขทุกคนไปละครับ